สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ เรลินนะคะ ในช่อง Ford โปรดีดี ใน Channel YouTube ช่องนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามาพามาพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมนะคะ การรีวิวนะคะในส่วนของ Nᴇxᴛ-Gᴇɴ Ranger ค่ะ วันนี้นะคะเรลินมากับรุ่นนะคะ ในรุ่นของ Ranger สี่ ประตูยกสูงในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลยเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ที่เขาจับคู่มานะคะ ในตัวของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล single turbo นะคะ ที่ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองค่ะ ให้กำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันค่ะ กับราคาตั้งจำหน่ายของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ความพิเศษของเจ้าคันนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ภายในตัวรถนะคะ อยู่นอกตัวรถเดี๋ยวเราค่อยไปชมกัน ก่อนที่จะรับชมนะคะ ก็รบกวนนะคะ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของเรลินไว้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เรลินมีรถสวยๆ งามๆนะคะ จากโชว์รูมนะคะ ฟอร์ดพระนครมอเตอร์ สาขาเกษตรนวมินทร์ ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แล้วลูกค้าจะไม่พลาดเลยค่ะ กับการติดตามไว้นะคะ อ่าตรงนี้นะคะในส่วนของเจ้ารุ่นนี้นะคะ เขามาพร้อมกับภายในนะคะ ที่มีการออกแบบแล้วก็ตกแต่งด้วยความหรูหรานั่นเองค่ะ ภายในนะคะเขาจะมีการตัดนะคะ ขอบสีสันนะคะ เป็นโครเมียมทั้งคันของตัวรถแบบนี้เลย ช่องแอร์นะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลย พร้อมกับหน้าจอนะคะที่เป็นหน้าจอทัชสกรีน multi-touch นะคะ ที่มีความกว้างถึงขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวหน้าจอนี้นะคะ เขาจะมีโมเด็มในเรื่องของแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองค่ะ ที่สามารถทำให้ลูกค้า Connect นะคะ เชื่อมต่อกับตัวรถนะคะ บนมือถือดูรายละเอียดนะคะ ในเรื่องของข้อมูลตัวรถได้นะคะ การแจ้งเตือนระบบ ความผิดปกติการใช้งานของตัวรถได้ เช็คตำแหน่งของตัวรถได้ ปลดล็อกและเปิดล็อกรถนะคะ จากระยะไกลได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถปลดล็อกรถรถได้นั่นเองนะคะ อ่า แล้วตัวนี้นะคะเขายังเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่รองรับ Wireless Charge นะคะ ในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นั่นเองค่ะ ก็จะมีที่ชาร์จแบบไร้สายแบบนี้เลย แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอแบบไร้สายได้เลยนะคะ ด้วยคำสั่งแบบ Sync โฟร์ เอ นั่นเองค่ะ ระบบปรับอากาศภายในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นระบบที่สามารถแยกอิสระซ้ายขวาปรับได้จากทางหน้าจอแล้วก็ปุ่มหมุนแบบนี้ได้เลยนะคะ หน้าจอสามารถ ทัชสกรีนได้แบบนี้นะคะอ่าตัวรถนะคะ ข้อมูลตัวรถสามารถดูได้จากหน้าจอนี้เลย ตัวนี้จะยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อ Ford Pass นะคะ เพราะรถจะต้องรอการส่งมอบนั่นเองค่ะ อ่ะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายด้านขวาแยกการทำงานนะคะ หน้าจอ อ่าดิจิตอลข้อมูลการขับขี่ก็ขนาด แปด นิ้วนั่นเอง ระบบไฟหน้าเป็นระบบออโต้นะคะ ปัดน้ำฝนออโต้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบ cruise control ให้ด้วยค่ะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางยืดเข้าออกขึ้นลงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนอกตัวรถกันว่าความพิเศษของเจ้าคันนี้เขาให้อะไรมากันค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวรถภายนอกนี่เลยค่ะ เขามากับสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Lightning Blue นั่นเองค่ะ ซึ่งในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เราจะมีให้ลูกค้าเลือกกันถึง ห้า สีเลยค่ะ มีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทาดำ สีน้ำเงินคันนี้นี่เองนะเกือบลืมนะคะ สีที่อยู่ข้างๆตัวรถของข้างตัวเรลินนั่นเองค่ะ ในรุ่นนี้นะคะเขามีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ เป็นแบบทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้อย่างที่แจ้งนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ในรุ่นของเกียร์ออโต้ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ารถรุ่นนี้เขามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างในภายนอกนะคะ แล้วก็การตกแต่งวันนี้ที่เราได้จัดเตรียมให้กับลูกค้าไปแล้วนั่นคืออะไรค่ะ ด้านหน้าค่ะเราเปลี่ยนกระจังด้านหน้าใหม่นะคะ เป็นทรงแรปเตอร์ตัวอักษร Ford F O R D นูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นต้นแบบของเจ้า Raptor นั่นเองค่ะ โคมไฟด้านหน้าค่ะ เป็นโคมไฟหน้านะคะ แบบ แอล อี ดี ให้นะคะ ก็จะมีการทำงานเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติให้ด้วยนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้พร้อมกับครอบชุดไฟหน้าให้ด้วย มีไฟที่เป็น Daylight แสงสีขาวรูป C-Clamp นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ มีมาให้จากโรงงานนะคะ กรอบจะเป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหราแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ความพิเศษของ Next Generation รุ่นใหม่นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะติดตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัย ลูกค้าเลี้ยวซ้ายติดซ้าย เลี้ยวขวาติดขวานั่นเองค่ะ แล้วก็อรรถประโยชน์ในการใช้งานก็มีห่วงลากจูงด้านล่างให้นะคะ หนึ่งห่วงแบบนี้เลย ซึ่งห่วงลากจูงนะคะ จะเชื่อมต่อกับตัวแชสซีตัวรถนะคะ สามารถลากน้ำหนักได้เป็นตันๆได้เลยค่ะ อ่าความพิเศษแล้วก็ไฮไลท์ของเจ้าคันนี้มาดูเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถนั่นเองค่ะ นั่นคือการอัปเกรดชุดแม็กและยางให้นะคะแบบนี้เลยนะคะแม็กที่ให้นะคะก็ตัวนี้นะคะที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็จะเป็นแม็กนะคะขอบขนาด ยี่สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับยางที่เป็นยางโหดๆเลยนะคะ เป็นยางในส่วนของยาง mud terrain นั่นเองค่ะ ความกว้างนะคะของตัวยางคือ สามสิบห้า สามสิบห้า เซนกันเลยนะคะเอ้ยสามสิบห้า นิ้วค่ะ สามสิบห้า นิ้วค่ะ ก็ความกว้างของตัวยางนะคะ สามสิบห้า นิ้วกันเลยค่ะ ดอกยางแบบโหดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีการปรับและเซตองศาของตัวปีกนกให้ใหม่ด้วยนะคะ รองก้อนให้ สอง นิ้วนะคะ ให้มันสูงขึ้นเพื่อความโฟในการเลี้ยวนั่นเองค่ะ แล้วก็ซีรีส์ของยางตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบห้า สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ กันค่ะ จะเห็นว่าบึกบึนและโหดมากๆเลย แล้วก็ล้อเนี่ยค่ะ ออฟเซ็ตเขาลึกมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ลบสี่สิบสี่นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าล้อจะล้นออกมาจากซุ้มล้อที่เราแต่งเพิ่มให้ด้วยค่ะ ดูโหดดุมากๆเลยค่ะ คันนี้หล่อตรงล้อนั่นเองนะคะ อ่าคิ้วล้อที่ให้ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยขนาด หก นิ้วนะคะ อันนี้เป็นแบบเรียบนะคะ อ่ามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถที่พิเศษเพิ่มเติมให้ก็บันไดข้างค่ะ เพราะว่าลูกค้าต้องไปลุยนะคะ ไป adventure นั่นเองค่ะ ก็จะมีบันไดข้างของงานของ Hamer นะคะ เป็นงานพรีเมียมแล้วก็คงทนแข็งแรงมากเลยค่ะ อ่ามีช่องนะคะในส่วนของระบายโคลนนะคะกรวดหินดินทรายเวลาที่ไปลุยออฟโรดนั่นเอง แล้วก็พิเศษมากยิ่งขึ้นนะคะ ภายใต้บันได Hamer ค่ะ เวลาเปิดประตูนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างให้ด้านๆแบบนี้เลยอ่าอันนี้ก็เป็นบันไดข้างงานพรีเมียม Hamer นั่นเองค่ะค่ะแล้วก็ส่วนการตกแต่งนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ก็เป็นแบบมินิมอลนะคะ เป็นการเพิ่มในส่วนของลายสติกเกอร์ที่กาบประตูด้านข้างชายล่างแบบนี้นะคะ กิมมิคเล็กๆนะคะ เพิ่มเติมครอบฝาถังน้ำมันให้ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ กระบะท้ายให้ ในรุ่นนี้นะคะก็มีที่เหยียบนะคะ ขึ้นกระบะท้ายให้จากทางด้านหลังด้วย เพื่อความสะดวกแล้วก็อำนวยความสะดวกในการขึ้นลงและการใช้งานของลูกค้านั่นเองค่ะ ฝาท้ายนะคะ เรามีการครอบนะคะ ในส่วนของฝาท้ายให้ดูนะคะสปอร์ตแล้วก็ออฟโรดมากขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยชุดครอบฝาท้ายนะคะ เว้าโลโก้ Ford นะคะ เว้าในส่วนที่เป็นกล้องนะคะ ในส่วนของกล้องถอยจอดนั่นเอง ฝาท้ายกระบะนะคะของทุกรุ่น Next Generation นะคะ ก็จะเป็นการปั๊มตัวอักษรคำว่า Ranger ที่ฝาท้ายแบบนี้นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับกันชนท้ายที่ควบคู่มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถสีน้ำเงินนั่นเอง ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่เกาะฝาท้ายแล้วก็ เขาจะให้นะคะในในด้านของขอบกระบะท้ายนะครอบกระบะครอบขอบกระบะท้ายนะคะ มีมาให้จากโรงงานเลยนะคะ ก็คือจะครอบมาให้ ทั้งตัวรถเลยนะคะ สามชิ้นแบบนี้เลย แล้วก็ liner นะคะ เราก็มีการติดตั้งเพิ่มของโรงงานให้ ค่ะ กระบะท้ายนะคะมีความจุถึง ห้าร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรกันเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะความจุที่มากขึ้น ระยะฐานล้อนะคะ มีการปรับในด้านของอ่าความยาวระยะฐานล้อที่มากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรนั่นเอง แล้วก็ดันซุ้มล้อหน้านะคะ ให้มาชิด ตัวชุดกระจังหน้าให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นั่นเอง ในเรื่องของช่วงล่างนะคะ เขาก็จะเป็นช่วงล่างนะคะ แบบปีกนกสองชั้นนะคะ ปีกนกคู่สองชั้นนะคะ พร้อม เหล็กกันโคลงนะคะ แล้วก็ในด้านของการขับขี่นะคะ สมรรถนะการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกแบบ เอ บี เอส นะคะ ระบบ เบรกนะคะ ที่เป็นด้านหน้าเป็นดิสด้านหลังเป็นดัมแล้วก็ช็อคอัพนะคะ ที่มีการปรับจุดยึดใหม่ให้กว้างขึ้นอยู่นอกแชสซีตัวรถนั่นเองค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Next Generation นะคะ Ranger คันสีน้ำเงินคันนี้ล้อล้นๆใหญ่ๆแบบนี้ถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะ สามารถติดต่อมาพูดคุยสอบถามเรลินได้นะคะ ที่ช่องทางการติดต่อเบอร์เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code หรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเรลินได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ต้องการแบบไหนโปรโมชั่นรุ่นไหนนะคะ มีให้ลูกค้าได้เลือกสรรทุกรุ่นเลย ใน Channel YouTube ของ Ford โปรดีดี เรลินที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Ford Motor พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วยังไงนะคะ ลูกค้ากดติดตามไว้นะคะ จะได้ไปชมในคลิปถัดไปของเรลินกันค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ